วู้ดดี้หลังได้คุยกับท่านอ้น เผยสเปคผู้หญิงที่ท่านอ้นอยากแต่งงานด้วย วู้ดดี้เปิดใจหลังได้คุยกับท่านอ้น เรียกได้ว่าหนุ่มเมืองจันทร์แขกรับเชิญรายการ วู้ดดี้ เอฟ เอ็ม หลังโดนถามว่าไปเจอท่านอ้น ท่านชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์ โดยวู้ดดี้ระบุว่าพอดีได้มีโอกาสได้ไปนั่งกินที่ร้าน Royal Ocha บังเอิญเจอท่านกินข้าวกับเพื่อน และเพื่อนของท่านก็เป็นเพื่อนของผม เพื่อนก็เลยแนะนำให้รู้จัก ท่านก็เหมือนว่ารู้จักเราก็เลยได้นั่งคุยกัน อันดับแรกในหัวคือกลับมาเมืองไทยทำไม ความตั้งใจคืออะไร แต่เราไม่ได้ถามไปแบบนั้น เราก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว คิดถึงเมืองไทยมากก็พูดเหมือนออกสื่อทั่วไป ท่านอยากลองไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ท่านอยากกินผัดไทย ท่านอยากรู้ว่าเจ๊ไฝอร่อยไหม ท่านแฮปปี้มาก ไปไหนก็ตามเห็นถึงพลังงานความน่ารักของคนไทย ท่านไม่รู้ว่ากลับมาแล้วเขาจะให้การต้อนรับไหม ท่านรู้สึกแฮปปี้มากในการกลับมาครั้งนี้ ด้วยความที่ผมไม่เคยอ่านประวัติเขาเลย รู้แค่ว่าเขาอยู่ที่นิวยอร์กเป็นทนายความว่าความคดีที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ด้วยความที่ผมเป็นคนนิวยอร์กเหมือนกัน ก็เหมือน New York girl สองคนมาเจอกันแล้วแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเป็นคนนิวยอร์ก การที่อยู่นิวยอร์กมันต้องช่วยตัวเอง มันต้องต่อสู้ มันไม่ใช่เมืองที่อยู่ง่าย จากนั้นผมก็ถามท่านว่ามีแฟนไหม ท่านก็บอกไม่ สเปคก็คือขอให้เป็นคนน่ารัก แต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าอยากแต่งงานกับผู้หญิงไทย ชอบคนที่มีทัศนคติดี แล้วก็พูดต่ออีกว่ายังหาไม่เจอ วูดดี้ก็ถามต่อแล้วว่าจะยังไง จะอยู่นานไหม ท่านบอกว่าจริงๆ การกลับมาในครั้งนี้ก็อยากกลับมาเที่ยว อยากกลับมาเมืองไทยมาก เพราะรู้สึกว่าคิดถึงแล้วรอมาหลายปีมาก เราคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจ เราคุยกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลก ว่าสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก แล้วเราต้องทันโลก เราต้องมีความคิดที่ก้าวหน้า มีความชัดเจน เพราะทุกวันนี้ถ้าเราใช้ชีวิตไปโดยเราไม่ชัดเจนว่าเราจะทำอะไร บทสนทนามันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเสียมากกว่า